Home Tour EP ที่ 3 ประตูหมุนได้ 360 องศา เปลี่ยนส้วมให้เป็นแบบ Smart Toilet แอร์ทุกตัวของเราเนี่ยใช้ Cassette Type ทุกอย่างของเรานะครับ ทุก fitting ของเราใช้ของ Hafele หมด เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ Home Tour EP ที่ 3 แล้ว เป็นอีกหนึ่ง EP ที่ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เลยว่าบ้านของเราเนี่ยมีอะไรเสร็จแล้วบ้าง ไม่ว่าจะเป็นฝ้าพื้นจุดโครงสร้างผนัง กันศาสตร์รอบบ้าน แล้วก็ขึ้นโครงสร้างของเฟอร์นิเจอร์ไปพอสมควรแล้ว ทิ้งห่างจาก EP ที่ 2 เนี่ยน่าจะประมาณ 1 เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นคือ EP เนี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่น่าสนใจเลย อยากจะพาทุกๆ คนไปดูว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยครับผม มาแล้วเราก็ถึงแล้วนะครับ นี่เป็นบ้านของเรา EP ที่ 3 อย่างที่เพื่อนๆเห็นอัปเดตนะ ก็จะมีฝ้ามีแอร์มีจุดเฟอร์บางส่วนที่เรียบร้อยมีพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรา wrap พื้นอย่างดีเลย การเวลาคนขนเฟอร์มาเนี่ยแล้วไปกระแทกพื้น SPC เนี่ยข้อเสียคือมันสามารถแตกได้ เพราะฉะนั้นมันเกิดความเสียหายแล้วมันจะไม่คุ้มกัน อย่างที่เห็นในโซนแรกนะครับก็คือโซนนี้เป็นโซนที่เวลาเพื่อนๆมา พ่อแม่ลงมาใช้งานก็จะเป็นโซนนี้เลย เอาไว้สำหรับแบบว่านั่งกินแบบขนมดูหนังดูทีวีแอร์ทุกตัวของเราเนี่ยใช้ cassette type ของไดกินอย่างที่เห็นได้ชัดอีกหนึ่งอย่างของที่นี่ก็คือฝ้าของเราจะเป็นฝ้าหลุมในโซนนี้นะครับคือเรายกทั้ง2อย่างนะสมมติโครงการให้มาอยู่ที่ 280 เรายกขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ยกลงมานิดนึงด้วยเพื่อที่จะทำให้มันแบบรู้สึกว่าหลุมลึกขึ้นแล้วก็มีมิติมากขึ้นของฝ้าโซนที่1เนี่ยจะเป็นโซนห้องทานข้าวกับห้องดูหนังอันเนี้ยเราเนี่ยจะมองเห็นยาวไปเลยทำให้มันเหมือนแบบยังอยู่เหมือนอยู่ในห้องเดียวกันแต่2โซนนี้แยกฟังก์ชันกันแล้วก็มาดูทางนี้เลยครับผมทางนี้ก็จะเป็นโซนต่อไปโซน รับประทานอาหารโซนเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์แล้วนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารสามารถนั่งได้10คนแบบสบายๆตรงนี้จะเป็นกระจกที่เราทุบผนังออกเพื่อที่จะให้ห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ไว้สำหรับดูหนังลูกเล่นหรือว่าอาจจะเป็นห้องนอนผู้ใหญ่ในอนาคตถ้าต้องการห้องนี้เรา drop ฝ้าลงมาแล้วเป็นไฟล้อมรอบเพราะว่าไม่ต้องการให้แสงเนี่ยมันยิงตาเรามากเกินไปเวลาเรานอนดูหนังหรือว่าอะไรเงี้ยกระจกนี้เป็นกระจกใสที่สามารถปิดเปิดด้วยใช้ smart film พอเราเปิด smart film ให้มันใสตรงนี้คนหนึ่งนั่งกินข้าวตรงนี้ก็ยังสามารถดูลูกตรงนี้ได้นะครับผม ไป โซนต่อไปคือโซนชั้น2ของเรา ชั้น 2 ของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น 4 ห้องนะครับ คือ 3 ห้องนอน แล้วก็ 1 ห้องทำงาน ห้องทำงานเราสร้างขึ้นมาให้มันสามารถนั่งทำงานได้ 3-4 คน แต่ละจุดของที่คนนั่งเนี่ยจะมีจุดปลั๊กซ้ายและขวาอย่างละ 8 รูปลั๊ก ห้องนี้เราจะทำให้เป็นแบบว่าไม่มีปลั๊ก3ตาเลย พยายามใช้ทุกอันเนี่ยอยู่บนโต๊ะหมดเพื่อที่ง่ายต่อการใช้งาน แล้วก็สะดวกปลอดภัยไม่จำเป็นต้องมีสายระยงระยางอะไรแบบนี้ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นตู้ใส่ของเหมือนกัน แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชัน เอาไว้วางโทรศัพท์อินเตอร์คอมเอาไว้วางเครื่องปริ้นอะไรได้ แล้วข้างบนนี่เดินไฟลอยลอยขึ้นมาเนี่ยมันคือเอาไว้วางพวกเราเตอร์ Wi-Fi เพื่อให้มันไม่มันรกกับตรงนี้ และห้องต่อไปนะครับก็คือห้องนอนเล็ก ห้องนอนเนี้ยจริงๆเหมือนเป็นห้องนอน guest มากกว่า หรือว่าห้องนอนลูกในอนาคต เพราะเราทำฟังก์ชันออกมาเนี่ยให้มันมีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ หรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้จะมีรูปลั๊กให้ถึง 8 รูเลย ไม่จำเป็นต้องมีปลั๊กพ่วงเหมือนกัน แล้วก็มีตู้ใส่เอกสารหรือตู้ใส่ของอะไรเงี้ยได้ ทุกอย่างของเรานะครับ ทุก fitting ของเราใช้ของ Hafele หมด ก็คือเป็น soft close ปิดด้านแค่ไหนมันก็ลงมันไปเอง อันนี้ปิดแบบเปิดปิดแรงๆให้ดูเลยนะครับฝ้าของห้องนี้นะครับฝ้าของห้องนี้อย่างที่เห็นเลยดีไซน์มันเป็นมนคือเป็นเหมือนสี่เหลี่ยม แต่เราทำมุมมนยังดูเหมือนแบบมีความน่ารักของมันอยู่ แล้วทำให้ถูกกับฮวงจุ้ยด้วย เพราะถ้าเป็นฝ้าตรงๆธรรมดาเนี่ยจะเหมือนหลุม แล้วบางคนจะถือว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ลิ้นชักหรือพวกเก๊ะหัวเตียงเราก็ทำมาให้พร้อมเลยสำหรับการใช้งาน ใต้เตียงก็สามารถมีที่เก็บของได้อะไรได้ เพราะฉะนั้นคือจุดเนี้ยค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดของการแต่งบ้านหลังนี้นะครับผม ส่วนห้องนอนต่อไปก็คือห้องนอนที่ 2 ของเราหรือว่าห้องรองจาก Master Bedroom นะครับผมอย่างที่เห็นว่าห้องนอนนี้ออกสไตล์โมเดิร์นนิดนึง ก็คือจะเป็นแบบเหลี่ยมๆเป็นแบบสไตล์รีสอร์ทนิดนึงก็คือหัวเตียงเนี่ยเป็นลิ้นชักโล่งข้างล่าง เพื่อที่จะไม่ให้เก็บฝุ่น หรือว่าตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบานนะครับที่ยังไม่เสร็จนะช่างเขาจะมาทำประมาณพรุ่งนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟ LED วิ่งยาวเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บฝ้าของห้องนี้ก็อย่างที่เห็นเลยจะเป็นฝ้าเรียกว่าเป็นฝ้า double นะครับก็คือขึ้นไป1 step แล้วก็ลงมา1 step เพื่อทำให้ห้องนี้ดูมีความเป็นโมเดิร์นมากขึ้น แล้วก็สามารถมีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับ ตู้ ห้องนี้เราดีไซน์ให้มันเป็นตู้แบ่งแยก ไม่จะเหมือนห้องนั้นนะ เพราะว่าถ้าห้องนอนหนึ่งเนี่ยตู้นี้เวลาเปิดมามันจะเปิดทั้งบาน แต่ว่าห้องนี้เปิดมามันจะเปิดแค่ครึ่งบาน เวลาเขาใช้เสื้อผ้าจริงเขาก็จะเปิดแค่นี้ในการใช้ เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องการความสวยหรือความเนี้ยบมากแบบห้องนั้นที่จะแบบว่าให้มันดูบานใหญ่บานสวย ห้องนี้เน้นการใช้งานจริงๆ เพราะมีคนอยู่จริงๆ แล้วเราเตรียมลิ้นชักไว้ให้นะครับ ไว้ถึง 12 ลิ้นชัก ส่วนบานในห้องน้ำเนี่ยเราเลือกที่จะเป็นบานแบบ เขาเรียกว่าเป็นบานใส ตรงนี้กันเป็น bath เขาเรียกว่าเป็น bath box นะครับ หรือว่าเป็น shower box นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบานที่ฝังตรงนี้ลงไปนะ ไม่ได้เป็นพวกหัวปิดตรงนี้ก็จะดูเป็นโมเดิร์นนิดนึงนะ ก็เปิดปิดได้เวลาอาบน้ำตรงนี้ก็ต้องทำเองนะครับ โครงการไม่ได้ให้มา และนี่ก็คือห้อง master ของบ้านหลังนี้นะครับ แน่นอนว่าใหญ่สุด ผนังตรงนี้จะเป็นผนังฟังก์ชันเลื่อน ก็คือจะมีเบิ้ลออกมาอีก 2 ชั้น เพื่อที่จะเริ่มปิดเลื่อนเปิดได้ตรงนี้ก็จะได้ไม่ต้องมีผ้าม่าน และยังสามารถใช้ฟังก์ชันของตรงนี้ได้อยู่ หัวเตียงเนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยของที่เราหรือของที่ผมถือแล้วกันนะ ผมไม่ค่อยชอบให้มีหน้าต่าง เพราะฉะนั้นคือการมีม่านมันจะเหมือนมีหน้าต่าง เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะพยายามสร้างให้มันเหมือนไม่มีม่าน แล้วมันก็จะได้เหมือนไม่มีหน้าต่างตอนเราเปิดออกหมดนะครับ ฝ้าของที่นี่อย่างที่เห็นห้องนี้จะเป็นฝ้า มน2อันให้เป็นรูปเหมือนใบไม้ ความอยู่เย็นเป็นสุข ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น walk-in closet ที่เราแบ่งครึ่งห้อง พอเราเปิดเข้ามาใน walk-in ประตูนี้เป็นประตูสูง2เมตร80 เป็นประตูหมุนได้ 360 องศา เช่นแบบนี้เลยนะครับ จะเปิดฝั่งไหนก็ได้ อันนี้มันติดข้างล่างนะยังไม่เสร็จนะแต่ก็คือเปิดเข้ามาเป็นแบบนี้ เปิดยังไงก็ได้แล้วแต่เราถนัดเลย แล้วแต่วันนั้นเรามูดเราเป็นยังไง พอเข้ามาในห้องนี้ก็อย่างที่เห็นเลยจะเป็นตู้ล้อมรอบเลย เราดีไซน์ ห้องแต่งตัวอันเนี้ยให้มีไฟทุกจุดเป็นไฟทางเดินนะครับ ห้องนี้ความพิเศษของมันอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือจะมี island ตรงกลางขนาดประมาณ 90 ประมาณเมตรหนึ่งอะอารมณ์ประมาณเมตรหนึ่งเอาไว้แบบว่าเก็บเครื่องประดับใส่นาฬิกาหรือว่าอะไรเงี้ยเอาไว้ยืนแต่งตัวได้นะครับ จะมี island ตรงกลางตรงนี้ ส่วนในห้องน้ำของห้องนี้นะครับ ความพิเศษของมันก็คือเราเปลี่ยนส้วมให้เป็นแบบ smart toilet นะครับ กด flush เตะ flush หรือว่าอะไรก็ตามนะนี่เป็นแบบนี้เลย shower box อันนี้คือโครงการให้มาเลย จะเป็นในมุมสี่เหลี่ยมคางหมูสักนิดหนึ่งก๊อกเป็นแบบร้อนและเย็นเป็นก๊อกผสมแล้วนะครับ ก็ต้องติดเครื่องทำน้ำร้อนแยก เพราะมันมี bathtub ด้วยนะครับ ก็คือเป็นแบบอ่างอาบน้ำด้วย และจุดสุดท้ายนะครับของบ้านหลังนี้ก็คือโครงหลังคาตรงนี้ทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าโครงหลังคากระจก แล้วก็มุงด้วยแผ่นใสนะครับ สามารถรับแสงแดดได้ แต่ไม่รับ heat แล้วก็ไม่รับพวกน้ำฝนหรือว่าอะไรเข้ามา ส่วนตรงนี้เราดีไซน์รางให้มันเป็นแบบว่า พอมีน้ำฝนมาลงราง ลงท่อมารดน้ำต้นไม้ฝั่งนี้ของเราที่อาจจะปลูกแบบพวกไทรเกาหลีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันสุดท้ายนี่ก็เป็นลานซักล้างเล็กๆที่เราจะไว้เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้า ห้องครัวจะอยู่ในนี้ที่สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องแม่บ้านของเรานะครับ ก็มีพื้นที่ไม่ได้เยอะมากก็เป็นห้องแม่บ้าน เป็นไงบ้างครับผม EP ที่ 3 แล้วก็ได้เห็นอัปเดตนะครับ ส่วนหลักๆของบ้านหลังนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วชั้นบนไม่เกิน 2 อาทิตย์น่าจะเสร็จมีการเก็บสีเก็บระบบไฟเก็บอะไรอย่างนี้แล้วก็ช่างก็จะ move มาทำชั้นล่าง ชั้นล่างเนี่ยด้วยความที่เราทำโครงสร้างซะเยอะเพราะฉะนั้นคือการทำ built-in ของชั้นล่างเนี่ยไม่ได้เยอะมาก ก็คิดว่าประมาณ 3 อาทิตย์น่าจะเสร็จ เราก็เริ่มสั่งที่นอนสั่งอะไรอย่างนี้ไปแล้ว ยังไง EP ที่ 4 ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของพวกที่นอนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เป็นพวกของตกแต่งเฟอร์ลอยอื่นๆ ยังไงก็ตามนะครับ ผมก็ตั้งใจนะครับทำ EP นี้ให้เพื่อนๆนะครับ อัปเดตเป็นแนวทางว่าทำบ้านตกแต่งแบบนี้สวยไหมไฟแบบนี้สวยไหมก็เป็นไอเดียของผมเองนะครับในการตกแต่งหรืออะไรเงี้ยก็ช่วยๆกันคิดกับดีไซเนอร์นะครับผมก็อยากจะฝากช่องไว้นะครับ กดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อยากให้ถึงแสน sub หมื่น sub กับเขาบ้างหมื่น sub แสน sub ล้าน sub อะไรก็ตาม ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาสอบส่งคำถามมาได้ว่าเอ้ยผมเลือกใช้อะไรตรงไหนผลิตภัณฑ์อะไรตรงไหนส่งเข้ามาถามได้เลยนะครับ ยินดีที่จะตอบ เผื่อเพื่อนๆจะเป็นแนวทางในการที่จะเอาไป ตกแต่งบ้านของตัวเองหรือไป renovate นะครับยังไงก็ฝากช่อง Group Day Channel ไว้ด้วยนะครับ มี YouTube Facebook อะไรก็ตามส่วนใหญ่ก็จะเป็น YouTube นะ ยังไงก็ฝากช่อง Group Day ไว้ด้วยครับผม บ๊ายบายครับ